มาทำไมไม่รักก็คงไม่มา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
เฮ้เฮ้เอามาทำไมอะไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรอะไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็คงไม่มา
เป็นอะไรอะไม่รักก็คงไม่มา
โย
แซ่บ
มาทำไมฮะมาทำไมโยไอ้มาทำไมอะฮะมาทำไมอะวู้เดี๋ยวมาทำไม
ไม่รู้
มาทำไม ฮะมาทำไมอะ ฮะมามามาอะเฮ้เฮ้เฮ้
เอาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ล้วงลับตับแตกโชว์ แล้วก็สวัสดีคุณโจอี้บอยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะเอาละฮะนี่ต้องบอกเลยนะว่าความมันเนี่ยยังไม่จบเท่านี้นะครับ
อันนี้แค่เปิดหัว
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเจาะลึกเลยกับคุณโจอี้บอยนะแล้วแก๊งของเขาด้วย
ถูกต้อง จริง หลายคน หลายคนอยากรู้นะ
อืม
เป็นมายังไงประวัติเขา
ถามพี่โจอี้หน่อยวันนี้มาร้องเพลงกับคุณตุ๊กกี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผม เป็นการร่วมเวทีบนแสงไฟครั้งแรกเลยนะครับผม
โอ้โห
ถูกต้องแต่
ครับผม
ปกติเป็นที่มืดครับ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
ปกติ
ปกติอยู่ในที่มืด
ที่มืดแล้ว
ปกติ
ปกติอยู่ในที่ลับ
เฮ้ย
เออเออ
ไม่ไม่ใช่
ปกติเวลาแบบว่าบางทีน้องมาเยี่ยม น้องมาเยี่ยมที่ร้านร้านร้านอาหารอิตาเลียนของผมเนี่ย
เออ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 
ก็จะขึ้นมาแจมกันแต่มันจะมืดๆสลัวกว่านี้ถึงบอกว่าเป็น
มันจะสลัวสลัวหน่อย
ครับ
เวทีครั้งแรกที่ไฟสว่าง
ไฟสว่าง
ที่แจ้งขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผม
แต่ไม่ยากสำหรับพี่โจอี้บอยจะบอกว่าอะไรดนตรีขึ้นมาเขาร้องได้หมดนะ
นะฮะ ครับ
เออเก่งเก่งเก่งอันนี้แค่เปิดหัวพี่กิต
ใช่แล้ว
นิดๆหน่อยๆเองค่ะ
เอาละฮะก็เดี๋ยวความสุขสนานเนี่ยนะฮะมีแน่นอนวันนี้มันแน่ๆครับ
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ความสนุกสนานนี่ของพี่โจ้เขา
ครับ
ความอลังการของหนูมีมาบอกต่อด้วย
เฮ้ย
นี่แหละครับ
จริงๆค่ะข่าวดีข่าวเด่นแล้วก็ข่าวดัง
เฮ้ย
ครับ
ครับ
อยากให้ทุกท่านไปชมกันค่ะทอล์กโชว์ตุ๊กกี้จะบอกว่าไม่ใช่ทอล์กอย่างเดียววาไรตี้ทอล์กโชว์คอนเสิร์ตใหญ่
ผม
โอ้โห
ชื่ออะไรครับชื่อเป็นทางการ
ปลวกบวกซุปตาค่ะ
ปลวกตุ๊กกี้โชว์
ปลวก
ปลวก
บวกซุปตา
บวกซุปตา
พี่ไม่ได้ฟังผิด ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้สองรอบ
ครับผม
ครับ
ที่ Convention Center เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อืม
จองบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะไปดูกันนะคะ
ที่ อืม
เอาละความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวคุณโจยบอยเนี่ยจะมาคุย
ครับ
อืม
กับเราด้วยพร้อมกับ
ยาว
the gang ของเขา
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะฮะพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ โอ้โห เอาละฮะ บอกเลยฮะ
จะบอก จะบอกว่าอย่าอย่าเปิดเพลงอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับโจอี้บอย
ครับ
หัวใจระรัวหนูอะ
อ่า
อือ
เออ
ลีลาตุ๊กกี้ขนาดนี้เนี่ยบอกเลยครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นนักร้องผู้โด่งดังครับเป็นผู้กำกับด้วยนะฮะ
ค่ะ เออ
นักแต่งเพลง
ค่ะ
นักกีฬาทีมชาติ
ใช่
เจอเขาเลยดีกว่าคุณโจอี้บอ
เย้
ย
สวัสดีครับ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 
คือคุณทำหลายอย่างมาก
อืม
นะฮะเหลือช่างแต่งหน้าคอสตูม
เหลืออยู่อย่างหนึ่ง เบาหวานเบาหวาน
อ๋อ
อืม
ทำไมเดี๋ยว
อันนั้นไม่ต้องทำอันนั้นไม่ได้ทำ
เดี๋ยวโอเคโอเคนักร้องอันนี้รู้
รู้
นักแต่งเพลงนี้ดังอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ผู้กำกับก็รู้เหมือนกัน
ใช่
นักกีฬาทีมชาติที่มาจากไหนครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะพี่
อืม
มันคืออะไรฮะ
ถามก็เลย
พารามอเตอร์ครับพารา
ยังไงฮะ
พารามอเตอร์
มอเตอร์
อ๋อ
ล่าสุดพี่คว้าเหรียญอะไรมา
เหรียญเงินกีฬาแห่งชาติครับ
น่ะ
เฮ้ย
งอ
พารามอเตอร์นี่คือที่
ที่บินบินบินล่ม
บินบินแล้วก็ลอย
มีใบพัดข้างหลังครับผม
นกเหล็กนกเหล็กเรียก
ไปใช่ไหม
ครับผม
นกเหล็ก
ไม่นี่เขาไม่ได้ไปแข่งกีฬาอย่างเดียวนะเขามีช่วยเหลือคนด้วยนะใช่ป่ะใช่ป่ะคุณโจย
เออ ถูกต้อง
ใช่ครับ
บอยใช่ป่ะ
ตอนน้ำท่วมพี่ไปทำอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็ไปไปบินช่วยนั่นก็มีนะ
เนี่ย
ไปลพบุรีไปบินถ่ายภาพให้ให้ทหารดูว่าทางที่ทางที่อพยพของคนจะไปทางไหน
มี <coughs> ครับ
ครับผม
โอ้ย
บางทีเครื่องบินเข้าไม่ถึงเฮลิคอปเตอร์เข้าไม่ได้พารา
ใช่
อืมอืมใช่
มอเตอร์เนี่ยมันง่ายไง อ่า
ถามอะไรพี่ไอ้เมื่อกี้เพลงไปปล่อยอะไรอะ
เซลากะปอยครับ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
เซลากะปอย
เอาช้าๆสิ
คือเซลากะปอยเนี่ยมันแปลว่าเสร็จแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
เฮ้ย
มันมันไม่ทะลึ่งมันไม่ทะลึ่งอย่า
อะไรอะอะไรอะ
มันไม่แต่เรื่อง
อย่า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 ถ้าถ้าคุณคิดว่ามันทะลึ่งเนี่ยคุณเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้ว
อ๋อผมคิดไปเองฮะผมคิดไปเองผมคิดไปเอง
แสดงว่าถ้าคุณถ้าเพลงมันทะลึ่งคุณนี่แหละทะลึ่ง
ใช่
อ๋อผมผิดเองผิดเองยังไง
เออ
คือมันมันเป็นมุกมาจากหนังเรื่องหลวงพี่เท่งภาคสามนะ
ฮะยังไงฮะ
ค่ะ
ครับมุกของพี่หน่อย
ครับ
กับที่เขาเรียกว่าพี่หงอกนะครับ
เอาพี่งอกพี่
อ่า
กับโจอี้ที่ผิวดำๆเขาเล่นเขาเล่นมุกกันเขาก็เซลากะ
งอก โจยโจยโจย ค่ะ
ครับ
ปอยเซลากะปอยอาเซมาเซโมอะไรของเขาเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
แต่คำว่าเซลากะปอยมันฮาเราก็เลยชอบเก็บมาเล่นๆกันเฮ้ยเอาแต่งเป็นเพลงเลย
แต่จริงๆแล้วหนูว่าไอ้คำคำต่างๆนานาเขาก็เป็นคำของเขานะแต่ไอ้คนเอามาแต่งเป็นเพลงนี่เด็ดกว่า
เสร็จแล้วก็ปล่อย
อืม
เออ
ก็ลองดูว่า
สักพักหนูว่าพี่ไอพูดเป็นเพลงอะใช่ปะล่ะ
อืม
เออเก่งอะ
จริงมีมีเยอะมีเยอะมีหลายๆคำที่แบบเรารู้สึกว่ามันมันสนุกดีมันน่า
ครับ
เออร้องแล้วมันหาดี
ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะคุยกับคุณโจ้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แหละนะฮะ
เออ ค่ะ
อืม
ว่าเขาเนี่ยนะครับตอนหลักๆเลยนะที่เราได้ได้ยินได้ได้ฟังกันเนี่ยคือการแต่งเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของเขาเนี่ยประวัติศาสตร์เขายาวนานมากนะคุณปีสามแปดโอ้เพลงขึ้นอันดับหนึ่ง
ค่ะ เออเออ ค่ะ
นะฮะรักเธอไม่มีหมดนะฮะปีสามเก้าลอยทะเลสี่ศูนย์
จะบอกว่า
ฟันฟันฟันกากี่นัง
ยุคที่พี่เขาดัง
เต็มไปหมด
ยุคที่พี่เขาดังหนูกำลังเป็นสาว
อ๋อ
ยุคเห่อของหนูนั่นแหละ
สะพรั่งเลยไหม
ยุคเห่อพูดง่ายๆคือยุคเห่อ
อ่า ครับ
ยุคเห่อของหนูพี่โจอี้บอยกำลังมีชื่อเสียง
ครับ
เธออะไรฮะ
เห่ออะไรแล้วแต่จะเห่อเสร็จปุ๊บเพลงที่เขาดังหนูเต้นได้หมดเลย
อ่า จริงเปล่า
เป็นเพลงฮิตมาก
สักเพลงนี้สักเพลงนี้มีไหมมีไหม
รักเธอไม่มีหมด
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
รักรักเธอไม่มีหมดรับรองไม่มีหมด
เออเออเออใช่เหรอใช่เหรอ เฮ้ย
ไอ้นี่มันคนบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
จะบอก จะบอก
คนบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอท่าเนี้ย
จะบอกว่าเพลงพี่โจอี้บอยนี่นะ
ครับ
ร้องง่ายติดหู
อืม
เบอร์สามวันร้องได้ทั้งตำบลนะพุ่งตรง
อ๋อยุคเลยใช่ไหมยุคเห่อเราเลยฮะ
ยุคหนูเหอะยุคเหอะหนู
อืม
นะฮะนอกจากเพลงเหล่านี้เนี่ยนะฮะที่เราได้ฟังกันแล้วเนี่ยที่คนแบบว่าโอ้โหคลั่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดในปัจจุบันที่ดังๆเลยนี่นะเพลงที่เขาแต่งนี่เยอะต้องต้องเท้าความนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อย่างแฟนจ๋านี่คุณโจอี้บอยนะ
ก็พี่เขา
อืม
แฟนจ๋าคุณใช่ป่ะ
ครับ
ใช่
เออแล้วมีอะไรอีกนะโอละหนอ my love
โอ้แล้วก็ของเขา
โอละหนอ my love
จังหวะโจ๊โจ้ที่จำง่ายๆของเขาเกือบหมด
too much so much very much นี่ก็ของเขา
Very much ก็ของพี่โจอีบอยใช่เออ
นะฮะอ่ะยกตัวอย่างแฟนจ๋าอย่างเงี้ย
แอนจ้า
ดังมากนะ
ครับผม
ดังมาก
เอ่อแฟนจ๋าตอนนั้นก็คือเหมือนกับเราได้ได้รับบรีฟมาแบบว่าอยากลองเขียนเพลงให้พี่เบิร์ดไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือก็งั้นก็ลองดูครับผมสิ่งที่เราคิดง่ายๆในการเขียนเพลงให้พี่เบิร์ดคือด้วยเราเป็นแฟนแฟนเพลงพี่เบิร์ดมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อ่าใช่
อ่าฮะ
คือเราก็เริ่มตีความออกไปว่าแฟนเพลงพี่เบิร์ด ก็จะมีทั้งเหนือใต้ออกตก
ใช่
อืมอืม
ซึ่งพูดภาษาสำเนียงต่างกัน
อืม
ฉะนั้น ก็ลองใส่เข้ามาทีละท่อนดูไหม
อืม
เป็นภาคเหนือร้องยังไงภาคใต้
อืม
จะเป็นยังไงภาคอีสานจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นความคิดเริ่มเริ่มง่าย
ที่มา
อืม
ๆครับผมเป็นที่มาของเพลงและ
ใช่ไหมฮะ
มาก
ที่และที่และที่ยากกว่านั้นก็คือว่าผมมันจะผมก็ไม่รู้ภาษาพื้นบ้านของแต่ละอันก็จะต้องถามอย่างภาคเหนือนี่ถาม
ครับ
fucking hero ก่อนเลย
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮักเจ้าปละวันมากิงมากรอกคืออะไรเงี้ยเฮ้ยคำคำนี้จะใช้
อืม จะจักแต่พี่เอ้ย
เออได้
คำนี้
ได้ยิน
ได้ตอนนี้
ใช้อะไร ขี้ขี้จุใช่ไหมที่แปลว่าโกหกที่
คิดอ้อ คิดจุเบเบ้คิดจุอันนี้อันนี้ใครร้องนะ
ใช่
อ่า
ตอนนั้นน่ะ
เออจินตลาร้องครับ
จินตลาจินตลา
จินตลาร้องนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แคทริยา
อ่า
เ
อังกฤษ
แคทริยาคิจู
ออ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
คิจูภาคเหนือภาค
ภาคใต้
ภาคใต้
นัท
ใต้นัทมี
เป็นนัทมี
มีเรีย
เรีย
เลีย
จินตลาอีสาน
ภาค ภาคกลางพี่เบิร์ดนั่นแหละแล้วก็อีสานก็เป็นจินตลา
อืม ครับผม
อืมได้ไหมท่อนจินตลาได้ไหมได้ไหม
นะคะ
ได้ไหม นิดนึง
อายก็จะเออนี่
ตกใจ ตกใจอารมณ์เปลี่ยน
จะบอกว่าเพลงนี้ดัง
นี่
ครับผม
เพลงนี้ดังเพลงนี้ดัง
นะฮะเพลงนี้ตอนแต่งแล้วก็ไปให้ให้พี่เบิร์ดร้องเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
เอ่อพี่เบิร์ดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ฟัง
อ่า
พี่เบิร์ดจะมาวันที่ร้องเลยเออจริงๆแล้วมันมันมันค่อนข้างจะผิดวิธีผิดระบบผมค่อนข้างเพราะว่าผมจะแต่งเพลงหน้าห้องอัด
ครับ ครับ ครับ
ค่อยๆเขียนทีละท่อน